นะคะมันต้องอย่างนี้ทำงานเนี่ยนะโดยเฉพาะพรรคที่มาจากการเลือกตั้งต้องสามารถได้ใจคน ทุกส่วน นะคะแม้กระทั่งกองทัพเองซึ่งใครๆบอกว่าเดี๋ยวมึงค่อยดูเถอะ นะคะเดี๋ยวมึงค่อยดูเดี๋ยวทหารเนี่ยเขาก็จะปฏิวัติไล่มึงถีบลงวันนี้ดิฉันถามว่า ตัวประยุทธ์เองนะคะที่ไอ้พวกคังคกปากหมาทั้งหลายเนี่ยที่ออกมาพูดบอกว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมา แล้วเป็นไงคะ อยู่ดีๆเป็นไงคะเอาขึ้นหิ้งไปแล้วหนึ่ง แล้วทีนี้ไอ้พวกที่ทำงานให้กับ ลุงเนี่ย ที่ยังแจ๋วๆกันอยู่ตรงเนี้ยวันนี้ลุงไม่มีโอกาสที่จะมาปกป้องคุ้มครองใครได้แล้วเพราะเขาขึ้นไปอยู่บนหิ้งแล้ว ไอ้ผู้ที่ทำงานให้เขาเชิงลึกเชิงลับเนี่ยวันเนี้ย หนาวไปตามๆกัน เห็นไหมคะว่าในที่สุด ไอ้พวกที่มาด่าเพื่อไทยบอกว่าเป็นตระบัดสัตว์ จับมือกับเผด็จการ มึงช่วยมาชี้ให้กูเห็นหน่อยว่าใครเป็นเผด็จการ เลือกตั้งผ่านมา2 ครั้งแล้วยังเหลือเผด็จการให้มึงชี้หน้าได้อีกไหมเอาไหนชี้มาให้ดูหน่อยดิ แล้วเพื่อไทยผิดอะไรคะที่ต้องตั้งรัฐบาลในขณะที่คนที่ได้อันดับที่1ตั้งไม่ได้อะ ส่วนกรณีของ สมาชิกเขาเนี่ยนะคะ ของพรรคก้าวไกลเนี่ย ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่ประยุทธ์เนี่ยนะคะได้รับการโปรดเกล้า ไปเป็นรัฐมนตรีองคมนตรีเนี่ย คือเหนื่อยค่ะ นี่เป็นนักการเมืองจริงเหรอ ไม่ได้อ่านกฎหมายเหรอ จริงๆของพวกนี้มันไม่จำเป็นที่ต้องไปเรียนจบกฎหมาย แต่ถ้าจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถไปค้นได้ก่อนไหมหรือว่ารีบ กลัวว่าจะแบบไม่ทันแสง หรือกลัวแสงมันไม่พอ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เพื่อ เรียนพูดเลยนะคะว่า ตัวดิฉันเองเนี่ยไม่กล้าที่จะไปอะไรเลย แต่ ในความคิดเห็นของดิฉันก็คือคุณคะ นะคะอย่ามัวแต่สงสัยเรื่องพวกนี้เลย เอาเวลาไปสงสัยดีกว่าว่า112ที่คุณพยายามที่จะมีการยกเลิกเนี่ย หรือ112ที่คุณพยายามที่จะเสนอนิรโทษกรรมเพื่อให้คนที่ได้ อานิสงส์จาก การนิรโทษกรรมครั้งนี้เนี่ยรวมไปถึง112นั้นเนี่ยถามว่าอันนี้ นะปากก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับธนาธรแต่ถามว่าเกี่ยวกับตั๋วปารีสไหม คุณไม่เคยพูดถึงตั๋วปารีสกันเลยทั้งที่มันเป็นข่าว และนักข่าวก็ไม่พูดถึงค่ะมึงเป็นพวกเดียวกันเหรอคะนักข่าว กรณีนี้ก็คือไปถามบอกว่าทำไมถึงไม่มีการลงนาม ทำไมถึงไม่พูดง่ายๆว่าไม่มีลายเซ็นนู่นนี่นั่น ต้องบอกอย่างนี้ค่ะอันนี้ฉันยกตัวอย่างเคสของคนธรรมดานะคะ นะสมมติว่าดิฉันเนี่ยเป็นเอาง่ายๆว่าสมมติเป็นรัฐมนตรี แล้วก็มีคนเนี่ยอยากจะให้ดิฉันแต่งตั้งใครสักคนหนึ่งแล้วก็บอกว่าช่วยแต่งตั้งคนนี้หน่อย ซึ่งดิฉันก็จะต้องพิจารณา แล้วก็เห็นว่าโอเคเข้าข่ายหรืออะไรนู่นนี่นั่น นะคะก็แต่งตั้งไป เซ็นให้ คนคนนั้นก็ได้เป็นนู่นนี่นั่นตามที่ขอ แต่ในกรณีที่ดิฉันซึ่งเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ดิฉันอยากจะแต่งตั้งใครเนี่ย ดิฉันจะต้องเซ็นทำไมคะก็แต่งตั้งเองอ่ะจะสงสัยอะไร ก็เป็นคนแต่งตั้งเองอยากให้เขาทำเองอยากให้เขามาทำตรงนี้อยากให้เขาอยู่ตรงนี้อยากให้เขานั่งตรงนี้ แล้วจะต้องไปอะไรล่ะก็มันเป็นสิทธิ์ของฉันอะ เอาง่ายๆแค่นี้ก็พอ คำถามคือนี่คือนักการเมืองจริงเหรอ วันวันหนึ่งคุณคงรู้อย่างเดียวว่าจะคุกคามประชาชนยังไง นะอยากจะได้ข้อมูลของประชาชนเพื่อเอาเข้ามาประจานเนี่ยจะทำยังไง ทำได้แค่นี้นะคะฉันบอกเลยค่ะว่ามึงลาออกเถอะ นะคะมึงลาออกเถอะ เพราะว่าเห็นออกงานแต่ละทีเนี่ยนะฉันบอกว่ามันต้องตื่นตี 3มันถึงทำผมทรงนี้ได้ ถึงแต่งหน้าออกมาเป๊ะเวอร์ขนาดนั้นน่ะ นะคะคือพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะเป็นพรรคที่ใครๆก็กล่าวหาว่าคุณเนี่ยนะคะ มีแนวคิดในการที่จะล้มสถาบัน เสร็จแล้วเนี่ยก็มาออกมาพูดวันนี้เนี่ย จตุพรเนี่ยนะคะมาด่าเพื่อไทยบอกว่าเพื่อไทยเองก็เคยคิดที่จะช่วยนะคะนักโทษโดยเฉพาะ กลุ่มต่างๆที่ โดนคดี112ใช่ค่ะไม่ได้ปฏิเสธ เพราะตอนนั้นเราเป็นฝ่ายค้าน และคำว่าช่วยเนี่ย ไม่ได้ไปยกเลิก112นี่คะ การจะช่วยคนที่มีติดคดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะต้องดูว่าเขาโดนเพราะอะไร ถ้าคุณไปโพสต์หรือคุณเป็นอะไรที่มันมีหลักฐานชัดเจนแบบนั้นใครจะไปช่วยคุณได้เพราะนี่มันเป็นกฎหมายอาญาซึ่งมันยอมความไม่ได้นะคะ แล้วที่ฉันบอกว่าคุณโพสต์เนี่ยคุณไม่กลัว มาวันนี้มาแหกปากอะไร ถึงเป็นรัฐบาลก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกันไม่งั้นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะเขาประกาศทำไปแล้วค่ะ ก็ในเมื่อมันมีคนนู้นคนนี้มาติมาตีมานู่นมานี่มานั่นถ้ารัฐบาลล้มคลืนลงไปพรรคร่วมที่มาร่วมกับเราเนี่ยเขาซวยไปด้วยคิดกันให้ดีๆแต่ถ้าปรับบ้างอะไรบ้างแล้วก็ยังคงทำได้เนี่ย มันก็คือจบแล้วค่ะ นะคะ จะบอกว่าพรรคเพื่อไทยวันวันหนึ่งเนี่ยนะคะเขาไม่ได้แห่ไปแห่มา วันวันหนึ่งเขาไม่ได้มานั่งจับผิดใครแล้ววันวันหนึ่งก็ไม่ได้มีมานั่งนะคะที่จะแบบว่ามานั่งแก้ตัวกันพลวันพลเกอย่างนี้ซึ่งเมื่อวานที่ฉันพูดแล้วว่ากรณีของคนที่เคยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคคุณน่ะ คุณจะไม่ให้ใครว่าได้ยังไงในเมื่อคุณไปโดนขุดอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็ไปดูข้อมูลเสร็จคุณก็ไปแก้ แล้วที่เขาขุดเนี่ยเขาไม่ได้บางคนเนี่ยไม่ได้เกลียดคุณหรืออะไรเลยแต่ขุดเพราะว่าเอ้ามันไม่ตรงอ่ะข้อมูลไม่ตรงเขาก็ต้องไปหาถูกไหมฮะ มันก็มีแต่พวกหูหนวกตาบอดนะหรือพวกที่เขาเรียกว่าเต่าถุยนั่นแหละ ที่ยังงมงายสนับสนุนคนที่มันมีทำความผิดอ่ะ แต่มาด่ารัฐบาลนะที่เขาสามารถตั้งรัฐบาลได้แล้วไปบอกว่าเขาตระบัดสัตว์เขาตระบัดสัตว์เพราะไอ้คางคกมันพูด แล้วดิฉันก็ถามกลับไปค่ะว่าตระบัดสัตว์เพื่อมาเป็นรัฐบาลแล้วทำงานวันนี้รับใช้ประเทศชาติดูแลประชาชนเนี่ยกลับไปพวกโกหกรายวันแล้วสุดท้ายก็มีคดี อย่าเพิ่งไปห่วงพรรคอื่นค่ะมึงห่วงพรรคมึงก่อน นะคะก่อนจะปฏิรูปอะไรปฏิรูปสันดานตัวเองก่อน ไอ้พวกที่ทนไม่ได้พวกนี้นะคะมันไม่ได้อะไรหรอก ก็คือไม่รู้จะไปลงหรือไประบายที่ไหนเนื่องจากคนของตัวพรรคของตัวนะคะวันนี้ มันไม่ได้โดนพวกเราทำอะไรเลยค่ะมันทำตัวเองค่ะ แล้วทำไมถามหน่อยเหอะ วันนี้คุณไปดูกันแล้วกันว่ากระแสคุณเนี่ยนะครั้งหน้ามันจะได้เป็นรัฐบาลไหมอ่ะ อย่าเพิ่งมาห่วงเพื่อไทยค่ะ เพื่อไทยดิฉันพูดเลยนะคะไหนๆก็มาไฟแล้วมึงอยากไฟบอกเลยว่าเพื่อไทยเนี่ยขนาดได้ที่สองยังได้เป็นรัฐบาลเลยมึงจะไฟไหม มึงมาเลย ไม่รู้จะพูดไปถึงไหน นะคะ เขาเข้ามาแล้วก็ทำงาน ไม่ใช่มานั่งเป็นเด็กงอแงฟาดงวงฟาดงาอยู่อย่างนี้ ขอบคุณมากค่ะคุณชอชิง เนี่ยประกาศหาทนายใครจะอาสามาดูให้ นะคะ คือคดีไหนสิ้นสุดแล้วนะคะได้เท่าไหร่แบ่งกันเลยค่ะ <laughs> บอกเลย ใครที่เป็นทนายนะคะแล้วก็คิดว่าคดีพวกเนี้ยสามารถที่จะทำให้ได้ก็มาเลยค่ะมาช่วยหน่อย <laughs> เพราะว่า ดิฉันเองเนี่ยพูดหลายที่ ไปพูดหลายที่มากนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนเอาคลิปเนี่ยนะคะไปลงไปอะไรอีกเยอะแยะมากมาย นะเพราะฉะนั้นคนด่าก็เยอะค่ะนะคนรักเป็นร้อยคนด่าเป็นล้าน <laughs> นะแต่ก็ไม่แคร์ค่ะ นะไม่ได้นำพาเลยค่ะมีปัญญาก็ด่าไปค่ะนะคะแต่ตราบใดที่พวกคุณยังเป็นอย่างนี้ คุณจะหวังให้คนไปชื่นชมยินดีได้ยังไง นะคะก็ต้องดูว่าตัวเองทำอะไรนะวันนี้ไม่ใช่ไปดูว่าคนอื่นเขาทำอะไร นะคะขอบคุณมากค่ะใครที่ชอบนะคะก็สุดปังมาให้พี่ป้อมเห็นหน่อยขอกำลังใจหน่อย นะคะแล้ววันนี้ขอบคุณนะคะมีคนแชร์ถึง83แชร์โอ้โหเยอะมาก ขอบคุณมากๆเลย รักเพื่อไทยรักเพื่อไทยถูกต้องค่ะก็เพื่อไทยไม่ได้ทำอะไรผิด นอกจากไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วถูกรังแกมาตั้งแต่49อ่ะ แล้วตอนช่วงของ ที่จะมีการพิจารณาคดีของธนาธรเห็นไหมธนาธรพูดถึงอะไร มันเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นแล้วมันไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มตอนเลือกตั้งปี66ก่อนหน้านั้นคุณไปให้ ที่ศาลบอกว่าถ้าตัวเองไม่ผิดเนี่ยถ้าได้ออกไปจะไม่ทำเหมือนทักษิณนู่นนี่นั่น แล้วเป็นยังไงอะคะทำไม่ทำเนี่ย มันอยู่ที่ว่าคุณทำอะไรลงไปแล้วแล้วก็ผิด ขอบคุณค่ะสำหรับสุดปัง นะคะ ขอบคุณมากๆเลยใน TikTok เนี่ยนะคะพอเขาจะมีการให้ของขวัญน่ะดิฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ปรากฏว่า ได้เป็นพันเหมือนกัน <laughs> เขาส่งดอกไม้ส่งของขวัญให้เราก็ไม่ได้รู้ตัวหรอก นะคะให้ใจเอาหมดค่ะนะคะพวกเรารักกันก็พอแล้วก็อยากให้ สนับสนุนดิจิตอลวอลเล็ตใครที่อยู่มีนบุรีฝากด้วยนะคะหรือใครที่จะต้องใช้ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะน้องนมเย็นเนี่ยเราไปเจอกันนะคะสนับสนุนดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยมีกำลังใจ ถ้าประชาชนต้องการนะคะรัฐบาลจะมีกำลังใจที่สู้กับไอ้พวกห่าเนี่ยอย่าไปปล่อยเขาโดดเดี่ยวเหมือนตอนจำนำข้าวอันนี้พูดเสมอ ตอนช่วงจำนำข้าวเนี่ยเสียดายนะคะที่ไม่ได้มีใครออกมาปกป้องนายกปูเลยนะไปตามน้ำกันหมดเงียบกันไปหมด นะคะเพื่อไทยไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ แม้กระทั่งวันนี้ที่ด่าที่อะไรฉันก็บอกว่าเป็นด่าก็คืออ่านเอาในโซเชียลไม่ได้รู้จักจริงๆมารู้จักจริงๆแบบดิฉันสิฮะยังไงก็รัก ไม่มีพรรคการเมืองไหนเห็นหัวประชาชนเท่ากับเพื่อไทยค่ะ เห็นไหมคะที่เขาเข้ามาเนี่ยที่เขาถูกด่าเนี่ยเพราะเขากำลังจะช่วยประชาชน เขากำลังจะช่วยประชาชนเขากำลังจะทำให้ประชาชนกินดีอยู่ดีพวกเจ้าสัวพวกรวยๆเนี่ย มันไม่ยอม รวมทั้งกับพวกที่อยู่ข้างบนถ้าเกิดประชาชนเนี่ยนะเขาอยู่ดีกินดีขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือ พวกเงินกู้ทั้งหลายเนี่ยไม่ได้แดกค่ะ